ถ้าวันนี้คุณเดินผ่านสุนัขตัวหนึ่ง หมีน้อยอยากเล่าอยากให้คุณดูรูปร่างที่สง่างาม กล้ามเนื้อชัดเจน หูตั้ง ดวงตาคม และที่สำคัญคือ มีขนบนหลังที่ขึ้นย้อนทิศทางเหมือนอานอยู่กลางหลัง คุณอาจกำลังมองหนึ่งในสุนัขที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และมันไม่ได้มาจากยุโรป ไม่ได้มาจากอเมริกา แต่มันเกิดขึ้นในดินแดนที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี ดินแดนที่ชื่อว่าประเทศไทย สุนัขพันธุ์นั้นคือ ไทยหลังอาน ไทยหลังอานไม่ใช่สุนัขที่มนุษย์สร้างขึ้นใหม่ แต่มันคือสุนัขที่อยู่กับคนไทยมานานหลายร้อยปี บางหลักฐานเชื่อว่านานกว่าพันปีด้วยซ้ำ และสิ่งที่ทำให้มันพิเศษที่สุด ไม่ใช่แค่ขนบนหลัง แต่มันคือความสามารถในการเอาตัวรอดด้วยตัวเอง โดยแทบไม่ต้องพึ่งมนุษย์เลย ในอดีต ประเทศไทยยังเต็มไปด้วยป่า ภูเขา และพื้นที่ห่างไกล หมู่บ้านจำนวนมากแยกจากกัน การเดินทางยากลำบาก สุนัขที่อยู่รอดได้ต้องแข็งแรง ต้องฉลาด และต้องป้องกันตัวเองได้ ไทยหลังอานจึงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยง แต่มันคือผู้ช่วยของมนุษย์ มันช่วยล่าสัตว์ ช่วยเฝ้าบ้าน และช่วยปกป้องครอบครัว ชาวบ้านในภาคตะวันออกของไทย โดยเฉพาะแถวจังหวัดตราด จันทบุรี และระยอง มักเลี้ยงไทยหลังอานไว้เพราะพื้นที่เหล่านั้นเป็นป่า และมีสัตว์อันตราย ไทยหลังอานมีความสามารถในการล่าสัตว์เล็ก เช่นหนู กระต่าย หรือแม้แต่งู และมันยังสามารถเฝ้าบ้านได้ดีมาก เพราะมันระวังตัวสูง และไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าโดยง่าย สิ่งนี้ทำให้มันกลายเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่น่าสนใจคือ ไทยหลังอานแทบไม่ได้ถูกผสมกับสุนัขต่างประเทศในอดีต เพราะประเทศไทยมีสภาพภูมิประเทศที่แยกตัว ทำให้สายพันธุ์นี้ยังคงความดั้งเดิมไว้ได้มาก นักวิทยาศาสตร์เรียกสุนัขแบบนี้ว่า primitive breed หรือสายพันธุ์ดั้งเดิม หมายถึงสุนัขที่ยังคงลักษณะใกล้เคียงกับบรรพบุรุษในอดีตมาก ขนที่ขึ้นย้อนบนหลังหรือที่เรียกว่า ridge เป็นลักษณะเด่นที่สุด ขนส่วนนี้จะขึ้นสวนทางกับขนส่วนอื่น และมีรูปแบบแตกต่างกัน เช่น รูปใบไม้ รูปเข็ม หรือรูปขนนก ลักษณะนี้ไม่ได้มีเฉพาะไทยหลังอานเท่านั้น แต่มีในสุนัขเพียงไม่กี่พันในโลก เช่น Rhodesian Ridgeback ซึ่งอยู่ในแอฟริกา แต่นักวิจัยเชื่อว่าไทยหลังอานมีประวัติแยกจากกัน และพัฒนาขึ้นเองในเอเชีย ในอดีต ไทยหลังอานไม่ได้ถูกเลี้ยงเพื่อความสวยงาม แต่มันถูกเลี้ยงเพื่อการใช้งานจริง มันต้องวิ่งเร็ว ต้องทนร้อน ต้องอดทนต่อความหิว และต้องป้องกันตัวเองได้ เพราะบางครั้งมันต้องเผชิญกับงูเห่า หรือสัตว์ป่าอื่นๆ ไทยหลังอานที่อ่อนแอจะไม่รอด ทำให้สายพันธุ์นี้แข็งแรงโดยธรรมชาติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ประเทศไทยเริ่มพัฒนา ถนนหนทางดีขึ้น เมืองขยายใหญ่ขึ้น ผู้คนเริ่มเลี้ยงสุนัขต่างประเทศ เช่น เยอรมันเชพเพิร์ด หรือโกลเด้นรีทรีเวอร์ ไทยหลังอานเริ่มมองว่าเป็นสุนัขบ้านนอก และความนิยมลดลง จนเกือบสูญหายไป โชคดีที่มีคนกลุ่มหนึ่งเห็นคุณค่าของมัน และเริ่มอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ พวกเขาเริ่มเพาะพันธุ์อย่างจริงจัง และเผยแพร่ให้คนรู้จักมากขึ้น จนในที่สุด ไทยหลังอานก็ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดย American Kennel Club ได้รับรองสายพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในฐานะหนึ่งในสุนัขสายพันธุ์แท้ของโลก นี่คือช่วงเวลาสำคัญ เพราะมันหมายความว่าสุนัขพื้นบ้านจากประเทศไทยได้ขึ้นไปยืนบนเวทีโลก จากสุนัขที่เคยวิ่งในป่าของภาคตะวันออก กลายเป็นสุนัขที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ สิ่งที่ทำให้ไทยหลังอานแตกต่างจากสุนัขอื่น ไม่ใช่แค่รูปร่าง แต่มันคือนิสัย ไทยหลังอานฉลาดมาก แต่มันไม่เชื่อฟังแบบสุนัขบางพันธุ์ มันคิดเอง ตัดสินใจเอง และมีความเป็นอิสระสูง เพราะบรรพบุรุษของมันต้องอยู่รอดด้วยตัวเอง มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำตามคำสั่งทุกอย่าง แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเอาตัวรอด ไทยหลังอานรักเจ้าของมาก แต่จะไม่แสดงออกมากเหมือนบางพันธุ์ มันไม่ใช่สุนัขที่เข้าหาทุกคน แต่มันจะเลือกคนที่มันไว้ใจ และจะซื่อสัตย์กับคนนั้นมาก ในปัจจุบัน ไทยหลังอานกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความอดทน และการเอาตัวรอด มันคือสุนัขที่ไม่ได้ถูกสร้างในห้องทดลอง แต่ถูกสร้างโดยธรรมชาติและกาลเวลา ลองคิดดูว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขณะที่บรรพบุรุษของเรากำลังเดินอยู่ในป่า มีสุนัขตัวหนึ่งเดินอยู่ข้างๆ คอยเฝ้าระวังภัย คอยล่าสัตว์ และคอยปกป้องครอบครัว สุนัขตัวนั้นอาจมีหน้าตาเหมือนไทยหลังอานที่เรารู้จักในวันนี้ และแม้โลกจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน จากป่ากลายเป็นเมือง ไทยหลังอานก็ยังคงอยู่ มันยังคงเป็นนักรบเงียบที่ซ่อนอยู่ในร่างของสุนัข จากป่าดงดิบสู่บ้านของมนุษย์ จากสุนัขนักล่าสู่เพื่อนแท้ จากสุนัขพื้นบ้านสู่สุนัขระดับโลก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของไทยหลังอาน สุนัขสายพันธุ์ไทยที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยง แต่มันคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเอง